สวัสดีนะครับผมเช็ครถก่อนนะครับ ก่อนไปลุยงานนะเดี๋ยวให้ ช่างปั๊บทำกอดแหนบให้หน่อย เพราะว่าแหนบมันห่างไง เดี๋ยวจะทำตัวกอดให้ เดี๋ยวให้ช่างใส่ฝาครอบให้หน่อย นี่แหละ ออกงานมันต้องรอ นี่ไงกันหมาเราได้แล้วนี่เอาอันนี้ใส่บ่นี่ <laughs> น็อตครบไหม ตัวละ3อ่ะ น่าจะขาด น่าจะไม่นานนะเพราะว่าผมจะเอารถไปขึ้นหินด้วย ไม่ใส่มันดูยังไงไม่รู้ขัดหูขัดตา <laughs> อันนี้ที่ถอดออกเพราะว่าลุยงานในไซต์นะครับกลัวมันเจอพวกไอ้เศษปูนน่ะ เลยต้องถอดออก อันนี้วัยรุ่นกัมพูชาเนี่ย ได้เลยเนี่ย ฝั่งนี้น็อตครบไหมช่าง
ครบครับ
ครบป่ะ ครบกับใคร ครบกับใคร
น็อตแต่ครบ
อ๋อน็อตครบ <laughs> เฮ้ยกำ เอาจาระบีหยอดหยอดให้หน่อยเด้อ แจ๋ว เดี๋ยวต้องเอาไปล้างด้วยอันนี้ก็ต้องเอาไปทำใหม่นะเนี่ย แต่ไปวิ่งงานก่อน ฝั่งนี้ครบไหมช่าง ครบ ฝั่งนี้เป็นไง อ้าวทำไมต้องถอดครับช่าง ฮะอ๋อน็อตหัก
ดูน็อตออก
อ๋อ เดี๋ยวเราจะยิงออก น็อตขาดครับ ใช้เหล็กแบนนะครับ ฝั่งนี้มีคารูไหมช่าง มี
ไม่มี
ไหมไม่คาใช่ไหม
น็อตหายไปตัวนึง
อ๋อน็อตหาย หาใส่หน่อยดิ โอ้ นี่ได้แล้วอันนี้บ่ ใช่ กอดแน่นๆเหมือนกอดเมียเด้อ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปขึ้นหินครับเอาไปช่วยทหาร ยังไงเข้าบ่
เป๊ะหมดแล้ว
เอาใส่ไปเรียบร้อยครับ ถ้าแหนบใครไม่สามัคคีครับแนะนำให้ทำกอดนะครับนี่เหมือนข้างล่างเขาก็กอดนะ ต้องทำตัวกอดนะครับ ชาร์จแบตรอ
ใส่ใครมา นอคลิปล็อกมาใกล้เลยมา
จะไม่ต้องพ่วง ชาร์จ24ไปเลยเร่งเต็มสปีด
2 4
ตอนนี้เรียบร้อยครับฝาครอบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นหินนะครับเอาหินไปช่วย ทหารนะครับที่พลีชีพเพื่อชาตินะครับ เอาเรากอดหน้าหลังเลยนะครับ นี่แจ๋วเลยแบบนี้ อ๋อโอเคนี่สนิทเลยนี้ เอามาดูฝั่งขวา นี่แจ๋ว